ครับ มาดูคนเฒ่าคนแก่ครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำบายศรีครับ ประเพณีงานแต่งของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะฮะ จะมีแต่คนเฒ่าคนแก่ที่ว่าทำบายศรีเป็นนะครับ นี่นะฮะ คนนี้คือนางเอกเลยครับ อาจารย์ใหญ่ครับ ว่าแล้วจัดไป นี่นะฮะ ตอนนี้เป็นการเริ่มแรกใช้ใบตองนะครับ ใบตองคือใบกล้วยนะครับ ว่าแล้วจัดไปครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ